ตืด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 เมียวเมียวเอาเลยครับผมเรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับ Find The Floppa Morph ครับเราจะมาตามหา Floppa ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ในโซนแผนที่ดินแดนขนมหวาน Candy Land Map ไปกันเลย ผมเจอแล้ว นี่คือไวรัส floppa เราต้องมาติดเชื้อไวรัสเย้ หลังจากที่ผมได้กดแปลงร่างเป็นไวรัส floppa มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายผมวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ช่วงล่างเป็นไวรัส floppa ช่วงบนเป็นฟลามิงโก้ น่ารักมากโหบอนโซ floppa อยู่ไหนอ่ะน่ารักจังเลย ตามเพื่อนเข้าไปเพื่อเราจะเจอ เราเจอกับป๊อปแคทป๊อปแคท floppa นี่มันป๊อปแคทนี่นะไม่ใช่ป๊อปแคท floppa ครับทุกคนมาไงเนี่ย มองไปทางไหนก็มีแต่ขนมหวานเต็มไปหมดเลย รับรองเบาหวานขึ้นตาอย่างแน่นอนคลิปนี้ อุ้ย เจอแล้ว นี่คือกระต่าย bunny floppa ผมไม่รู้ว่ากระต่ายที่อื่นร้องยังไง แต่กระต่ายแบบนี้ร้องเหมียวกำลังกินแครอทอยู่เลย น้องน่ารัก เราไปหากันต่อครับผมทุกคนครับ ลองขึ้นมาดูบนนี้บ้างเผื่อจะมี floppa เจอบ้านขนมหวานเข้ามาดูด้านในหน่อยสิมี floppa หรือเปล่านะ นี่ไงมีมสไปเอ้ย เจอด้วย floppa ผลไม้กำลังกินแอปเปิลอยู่เลย ผมเจอโดนัทผมว่าตรงนี้ต้องใช่โดนัท floppa อย่างแน่นอนเย้ เพราะว่าอันเล็กจิ๋วกว่าคนอื่นขอดูหน่อยนะ ผมคือเจ้าพ่อโดนัททั้งตัวน้องมีแต่โดนัทน่ารักมากครับผม ว้าว เจอปราสาทด้วย อย่างน้อยๆก็ต้องมี floppa สักตัวหนึ่งแหละเข้ามาด้านในมีไหม เช็คดูตามซอกก่อนนะ ตรงนี้ไม่มีครับผม น่าจะอยู่ชั้นสองหรือเปล่า ขึ้นมาชั้นสองมีหรือเปล่า เฮ้ย เจอแล้ว แวบๆตรงนี้ นี่คืออะไรครับทุกคนครับ เป็นมงกุฎนี่คือ floppa เจ้าหญิง ในเมื่อนี่คือ floppa เจ้าหญิง เพราะฉะนั้นผมต้อง <coughs> สวัสดีค่ะ ฉันคือ floppa เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรแคนดี้แลนด์ น่ารักนะเนี่ยเราอ่ะ ดูผ้าคลุมสีชมพูเขาสิครับผม มีมงกุฎพร้อมกับไม้กระทาเซรามูนด้วย เราไปหากันต่อเลยครับผมทุกคนครับลอยอยู่ในแม่น้ำช็อกโกแลตไปครับผม เราจะต้องหาแม่น้ำช็อกโกแลตก่อนอยู่ตรงไหนนะ แม่น้ำช็อกโกแลตไหนนะเจ้า floppa เฮ้ยเจอแล้ว <laughs> น้องไม่เนียนเลยนะ นี่คือมาร์ชเมลโล่ floppa ครับผมว่าแต่เจ้าหญิงนี่วิ่งเร็วมากเลยนะครับทุกคน ดีครับผมคือมาร์ชเมลโล่ floppa อย่าเอาผมไปย่างไฟนะ ไม่งั้นผมจะละลายละลายละลาย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมโดนฝูงไวรัส floppa ไล่ล่าอยู่ ไม่ได้กินผมหรอก <laughs> แน่จริงแกก็จับฉันให้ได้สิเจ้าพวกไวรัส Floppa
A few moments later.
เราติดเชื้อไวรัส Floppa แล้วทุกคน ลืมไปเราเป็นไวรัส Floppa ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่นาแกติดเชื้อไปซะ ติดเชื้อ ติดเชื้อ จะหนีไปไหนติดเชื้อติดเชื้อ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นเงาลางๆครับผมไม่เงาแล้วแหละมาเป็นตัวเลยนี่คือหมาฝรั่ง Floppa ครับผม ฝาแฝดหมาฝรั่ง Floppa เกือบเหมือนแล้วครับผมขาดแค่หูนี่ไม่มีหูพอเก็บมาแล้วแปลงร่างทำไมมีหูอ่ะคำใบ้บอกว่าที่สูงจริงๆที่สูงอย่างนั้นหรือที่ไหนกันล่ะเนี่ยผมว่าน่าจะมีที่เดียวแล้วล่ะครับทุกคนน้ำตกชัวร์เลยไปดูกันมาและประเด็นคือเราจะขึ้นไปด้านบนยังไงนี่สินี่น่าจะเป็นทางเข้านะครับผมทุกคนใช่ไหมใช่ด้วยเราก็ไต่บันไดขึ้นไปเลยนะครับผมขึ้นมาบนน้ำตกแล้วนะครับเจอหรือเปล่านะไม่เอาน้ำใสนะครับเอาแต่น้ำตกครับผมนี่ไงผมเห็นแล้วเมื่อสักครู่แวบๆนี่ใช่ด้วยนี่น่าจะเป็นบันโซ่ครับผมเราต้องไต่บันไดตรงนี้ขึ้นไปนะครับทุกคนโอเคขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ต้องกระโดดตรงนี้ฮึบ ฮึบขึ้นมาเย้ เราก็จะได้บันโซ่ cute แล้วเฮ้ยน่ารักอ่ะบันโซ่ cute แต่ว่าไม่ใช่ Floppa นะครับแกมาได้ไงเนี่ยเราจะต้องกระโดดเข้าไปเช็คตรงนี้ดูนะครับดูสิว่าจะมี Floppa ซ่อนอยู่หรือเปล่าผมเปิด shift lock แป๊บหนึ่งนะสาม สอง หนึ่งเฮ้ยตก เราเดินผ่านไปได้ยังไงเนี่ยนี่คือกิจ Floppa ครับผมตอนที่เราเข้ามาเก็บเจ้า fruit Floppa ในบ้านหลังนี้เราไม่เห็นนะครับผมตอนนี้เห็นแล้วไปขึ้นไปเก็บกันเถอะขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นมาจากนั้นก็กระโดดเก็บเลย Floppa ติดกาว <laughs> โอ้ยน้องติดกาวไงน้องก็เลยโอ้ย <laughs> ภาษาอังกฤษกิจ Floppa ภาษาไทยติดกาวเค้ก Floppa อยู่บนต้นไม้เจอแล้วนี่ไงโอ้โหเดินผ่านไปต้องสามรอบไม่เห็นครับผม มีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นผู้กระดาษกระเด้งออกมาจากตัวเรานะครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you เจอสักทีลิท Floppa ครับผมมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนข้างหลังปราสาทจริงๆตอนที่เรามาเก็บมงกุฎเจ้าหญิงเนี่ยเราจะต้องแวะมาเก็บตรงนี้ก่อนนะครับผมแต่ไม่เป็นไรมาเก็บตอนนี้ก็ยังได้อยู่ Floppa ที่อุดมไปด้วยโอ้โหโห ฉันคือ Floppa ที่รวยที่สุดใน map นี้ใครอยากจะได้เงินมีไหมเดี๋ยวฉันจะแจกให้ไม่มีใครเลยเจอแล้วนี่คือ Floppa candy ครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนหน้าปราสาทนะครับผมเป็นอะไรกับปราสาทเนี่ยเราเดินผ่าน สี่ห้ารอบนะครับผมไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยอย่างน่ารักอะทุกคนดูน้องสิแล้วดูตัวเขาครับผมเป็นลาย candy นะครับโอ้โหตัวนี้น่ารักมากผมชอบลายข้างๆตัว <laughs> น่ารักฝุดๆ ตอนนี้เราขาดอยู่สองตัวนะครับผม Floppa Frosting กับ Floppa ขี้เซา Floppa Frosting อยู่ตรงไหนนะ นี่ไงเจอแล้วครับผม ตรงนี้เลยครับทุกคนครับบริเวณบ้านนะครับผม Floppa Frosting เราเหลือตัวสุดท้ายในโซนแคนดี้แลนด์นะครับผมนั่นก็คือเจ้า Floppa ขี้เซาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคำใบ้บอกว่าอยู่ในภูเขาโดนัทครับผมประเด็นคือภูเขาลูกไหนเนี่ยแหละเพราะว่าเยอะซะด้วยลองดูลูกนี้ก่อนนะครับฮึบโดดลงมา ไม่มี ฮึบ ฮึบโดดลงมาเอ่อภูเขาลูกนี้ก็ไม่มีครับผมลูกไหนเนี่ย ผมว่าภูเขาลูกนี้ไม่ผิดแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าการขึ้นนั้นง่ายกว่าภูเขาลูกอื่นๆเลยครับผมนี่ไงเจอจริงด้วย Floppa ขี้เซาครับมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะน้องน่ารักมากเลยครับผมทุกคนดูซิเอฟเฟกต์เป็นแบบว่า จริงๆน้องไม่ได้ขี้เซาหรอกครับน้องนอนน้อยโอเคครับผมเราไปหากันต่อครับกับแผนที่แผนที่ไหนนะภูเขาก็แล้วกันนะครับผมลองมาดูภูเขาก่อนนะครับเพราะว่าอัปเดตเข้ามาเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวนะครับเราเก็บไปในโซนแคนดี้แลนด์สิบห้าตัวครับถูกแล้วล่ะครับผมเราจะต้องหาเพิ่มในแผนที่ภูไม่ใช่ของเราภูเขาหกตัวครับเมแฟต Floppa Fishing Floppa Roblox Floppa Bloxy Cola Floppa Lumberjack Floppa และ Shadow Floppa ไปกันครับ Lumberjack Floppa คำใบ้บอกว่าหาขวานที่อยู่บนต้นไม้ครับผมขวานที่อยู่บนต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ป่าทึบซะขนาดนี้จะไปหาขวานจากที่ไหนเลยเนี่ยเพื่อน Shadow Floppa เก็บตรงไหนแหละ ผมเจอแล้วขวานที่อยู่บนต้นไม้ต้นนี้เลยครับผมนี่ไงเราก็จะได้ Lumberjack Floppa ครับผมทุกคนครับต้นนี้เลยอยู่สูงกว่าชาวบ้านใหญ่กว่าชาวบ้านนะครับผมกลาง map เลยครับอะไรใต้ขอนไม้นี่ไม่ใช่งูแต่เป็นแรด Floppa Floppa แบนครับผมถัดมาครับทุกคนอยู่ในหุบเขาลาวาคำใบ้บอกว่าอยู่ที่ไหนสักที่ในเงาหุบเขาลาวาครับผมเราจะไปหากันครับทุกคนลาวาตรงนี้ไม่รู้มีทำไมนะครับเพราะว่าโดนได้ครับผมไม่ตาย <laughs> เอาไว้ประดับ map สวยๆเฉยๆไหนมันอยู่ไหนฮะเจ้า Shadow Floppa ออกมาดูนี้ไม่งั้นฉันจะเอาขวานสับแกถือขวานขนาดนี้มันคงไม่ออกมาแล้วแหละครับผมมันน่าจะกลัวเราครับทุกคนนะลองซูมหน้าจอออกดูซิมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าผมเห็นแล้วนี่หรือเปล่านะแต่ไม่น่าจะใช่ครับผมนี่น่าจะเป็นตัวอื่นครับนี่คือโครา Floppa ครับผมถึงตัวผมอาจจะแบนแต่ผมก็น่ารักนะครับนี่คือแบน Floppa นะครับทุกคนครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราเก็บไปคือ บ็อกซี่โคล่าครับผมบนหมวกก็จะมีโคล่าสองกระป๋องและด้านข้างฝั่งซ้ายมีอีกหนึ่งกระป๋องครับผมข้างหลังก็จะเป็นลายบ็อกซี่ครับน้องชื่นชอบการดูด floppa เฮ้ยดูดโคล่าเป็นชีวิตจิตใจเราไปหาเจ้า Shadow Floppa กันดีกว่าครับทุกคนฮะคำใบ้บอกว่าอยู่ในเงาหุบเขาลาวาตรงไหนนี่เดี๋ยวนะในเงาหุบเขาลาวาแถวนี้ก็มีเงาเราจะต้องลองกระโดดลงดูในช่องตรงนี้แล้วล่ะครับทุกคนครับฮ่าเจอแล้วนี่ไง Shadow Floppa ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ครับผม Shadow Floppa น่ากลัวมากเห็นแต่ลูกตาเราเหลืออีกสองตัวครับผมที่ยังเก็บไม่ได้นะครับก็คือเจ้า Fishing Floppa กับ Roblox Floppa นะครับผมเราไปเก็บเจ้า Fishing Floppa กันก่อนก็แล้วกันนะครับชื่นชอบการตกปลาอยู่แถวๆริมน้ำไปกันครับผมเราไปหาริมน้ำกันดีกว่านะครับทุกคนฮะเจ้า Fishing Floppa แกอยู่ไหนนี่ไงผมเห็นและเห็นมาตั้งแต่ไกลระยะสามร้อยเมตรครับผมทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม มีคันเบ็ดอยู่ตรงนี้งั้นแสดงว่าน้องต้องอยู่ในน้ำแน่นอนไม่ใช่ครับผมน้องอยู่ตรงคันเบ็ดนี่แหละครับทุกคน <laughs> น้องแปลงร่างเป็นคันเบ็ดตกปลาครับ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆทำไมปลาไม่กินเบ็ดคำใบ้บอกว่า Roblox Floppa อาศัยอยู่ในหอที่รอนานครับผมหอคอย นานไหมครับ นี่ไง Roblox Floppa เย้น้องมีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นฟุ้งๆกระจายออกมาเป็นโลโก้ Roblox ครับผมและข้างหลังก็จะมีสัญลักษณ์ Roblox นะครับเป็นรูปตัว R กับด้านข้างนะครับทุกคนนะเป็นสัญลักษณ์ Roblox น่ารักมากครับผมสำหรับ Roblox Floppa เอาเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราหา floppa ไปได้ทั้งหมดครบแล้วครับผมเย้ทั้งแผนที่แคนดี้แลนด์และ Mountain เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโออื่นสามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยหรือว่าจะดูวิดีโอแนะนำอันถัดไปก็ได้เหมือนกันนะครับลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ bye เย้วู้